ได้นำถ้วยแชมป์เข้าร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากเดินทางกลับจากการลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองกับทีมชาติมาเลเซีย พร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายแจกันดอกไม้ และลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศาลาศิริราช หนึ่งร้อย ปี โรงพยาบาลศิริราช ติดตามจากรายงานค่ะ
การพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ ในรอบ สิบสอง ปีของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ได้สร้างปรากฏการณ์ในการหล่อหลอมแรงใจของคนไทยทั้งประเทศขึ้นมาอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานกำลังใจให้กับขุนพลช้างศึกไทย และนั่นก็สร้างความปลาบปลื้มให้กับคนไทยทั้งประเทศ รวมทั้งคณะนักเตะทีมชาติไทย ที่นำโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ที่ได้ร่วมกันเดินทางมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศาลาศิริราช หนึ่งร้อย ปี โรงพยาบาลศิริราช
แล้วก็พานักบอลไปที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ไป ถวายพระพรแล้วก็ร่วมลงนามถวายพระพรนะครับ เพราะว่า เราได้รับกำลังใจจากพระองค์ท่านนะตอนที่เราแข่งอยู่นะช่วงพักครึ่ง แล้วพระองค์ท่านก็มีพระกระแสรับสั่งนะครับ ให้กำลังใจนะครับซึ่งซึ่งเราคิดว่านี่เป็นที่มาของชัยชนะเหมือนกันเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็วิ่งวิ่งไม่มีหมดไม่ไม่หยุดเลยนะครับ ก็เราต้องการให้ เหมือนกับเป็นพระโอสถนะครับ ให้พระองค์ท่านหายจากพระประชวรนะครับ
แม้ทัวร์นาเมนต์ลูกหนังซูซูกิคัพอาจจะเป็นเพียงแค่รายการระดับอาเซียน แต่นี่คือความมุ่งมั่นความทุ่มเทที่เหล่านักเตะทีมชาติ ตั้งใจจะสานฝันในการนำแชมป์สมัยที่สี่มาฝากคนไทยทั้งประเทศ
สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ ผมยึดมาตลอดก็คือ ทำหน้าที่อะไรก็ทำให้เต็มที่ นะครับตอนเป็นผู้เล่นเนี่ยเราก็ทำเต็มที่พอมาเป็นโค้ชเนี่ยเราทำเต็มที่แล้วก็ต้องถ่ายทอดให้น้องๆ ให้ทำให้เต็มที่ด้วยจากนั้นน้องๆทุกคนก็ มุ่งมั่นมาตลอดเวลาเราไม่ได้ทำแค่ สองสาม เดือนนะเราทำมาสองปีตั้งแต่ซีเกมเอเชียนเกมจนถึงซูซูกิครับนะครับ ก็ น่าจะสร้างความสุขให้กับแฟนบอลชาวไทยนะครับแล้วน้องน้องทุกคนก็ทำเต็มที่จริงๆเพราะว่า บอกไว้เลยว่า เก้าสิบ นาทีไม่มีหมด อันนี้สิ่งที่พวกเราเห็นนะครับว่าเด็กค่อนข้างฟิต แล้วก็มุ่งมั่นนะครับกับเกม
หนึ่งแรงศรัทธาหนึ่งความภูมิใจที่เปรียบเสมือนเป็นการมอบของขวัญส่งท้ายปีให้คนไทยทั้งประเทศได้มีความสุข